สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก เอฟ ซี เก่านะครับ และก็สวัสดีผู้ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมรับฟังไม่ว่าจะเป็นการติดตามรับชมในครั้งแรกนะครับ หรือว่าเพิ่งเข้ามานะครับ ก็ฝากนะครับ ฝากช่องเล็กๆนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันตลอดไปนะครับผม ก็จะได้หาข้อมูลดีๆมาวิเคราะห์ให้ฟังกันเรื่อยๆนะครับ มีสูตรไหนที่บอกสูตรได้นะครับ เอาสูตรมาให้ทำก็จะพยายามหามานะครับ จะเป็นเอาเป็นสูตรที่ดีๆกันแล้วกันนะครับ ก่อนที่จะไปฟังการวิเคราะห์นะครับ ก่อนที่จะไปฟังการคำนวณสูตรนะครับ วันนี้จะเป็นหลักร้อยนะครับ สูตรที่เข้ามาใหม่จะใช้จริงงวดแรกนะครับ สูตรนี้เดินดีปีหกสี่ยังไม่พลาดนะครับ ปีหกสี่ยังไม่พลาดนะ จะนำไปนะครับเทียบประกบกับสูตรหลักที่เดินจริงนะครับ ในคลิปก่อนหน้านะครับ ที่เดินจริงสองสูตรนั้นนะครับ แล้วก็สูตรที่มันหลุดนะครับ ก็จะลองเอามาดูซินะครับ มาวิเคราะห์ใส่กันดูนะครับ ย้ำว่าเป็นการวิเคราะห์นะครับ ผมวิเคราะห์ ผมไม่ใช่มาจะมาเอามาลงแล้วก็ฟันโป๊กโป๊กโป๊กไม่ใช่นะครับ ก่อนที่จะไปฟังกันนะครับ ขอฝากคำเตือนหน่อยนะครับ คำเตือนก็ได้ขึ้นให้นะครับ ในไตเติ้ลตั้งแต่ทีแรกแล้วนะครับ ว่าให้ดูเพื่อความบันเทิงหรืออาจจะใช้ประกอบการพิจารณาในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับ ผมไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายและไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับ ตัวเลขเกิดจากการคำนวณและการคิดวิเคราะห์ส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ สถิติย้อนหลังเดินดีไม่ได้หมายความว่าจะไม่เข้าเออเออจะเข้าต่อนะครับ และสถิติย้อนหลังถึงแม้มันไม่เข้าก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่เข้าตลอดไปนะครับ มีเข้าบ้างไม่เข้าบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับ ถ้าเข้าตลอดนี่แหละมันไม่ปกตินะครับ ให้คิดแบบนี้นะครับผม แค่เกริ่นนี่ก็ปาไปสองนาทีแล้วนะครับเออสำหรับคลิปนี้นะครับ อันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ สูตรเข้ามาใหม่ สูตรแรกนะจะเอามาลงในช่องสูตรแรก เอามาลงเสริมในช่องนี้นะครับ ในช่องนี้นะครับ ถ้ามันเดินต่อนะครับ มันก็อาจจะเป็น อ่าสามสี่สูตรเลยก็ได้นะครับเทียบกันเป็นสูตรละหกตัวเลยนี่นะครับใครชอบเลขเยอะๆมาทางนี้ครับ <laughs> ใครชอบเลขน้อยๆนะครับทำเองนะครับผมทำเองนะครับผมไม่ถนัดเลขน้อยผมกลัวมัน หลุดนะครับเพราะว่ามันเป็นสูตรปักหลักถ้าเข้าก็เข้าตรงนะครับถ้าไม่เข้าก็อาจจะเข้าหลักไหนหลักหนึ่งนะครับเพื่อให้เลือกว่าเราจะชอบหลักไหนชอบสูตรไหนไปพิจารณาใส่ตัวเองนะครับถ้า ถ้าถามว่าหลักร้อยนะครับ สูตรใหม่ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปีหกสี่ยังไม่พลาดเทียบกับสูตรเก่าก็คือสูตรที่สอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไม่เคยพลาดอาจจะเอาเฉพาะสูตรที่สองกับสูตรใหม่มาเทียบกันก็ได้เดี๋ยววันนี้จะลองเทียบให้ดูกันนะครับสูตรใหม่จะตามนี้นะครับผมจะไม่คำนวณให้ดูแต่ผมจะบอกสูตรแล้วเอาไปคำนวณกันเอาเองนะครับนี่นะครับสูตรนะครับ สิบบนบวกหน่วยล่างครับบวกหลักสิบนะครับ หลักสิบหน้าครั้งที่สองคูณสามนะครับแล้วก็บวกหลักสิบ ท้ายนะครับหลักสิบท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับตัวเลขคงที่นะครับสอง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่งนะครับผลจะเป็นอย่างนี้ครับถูกเป๊ะทุกงวดครับไล่ย้อนหลังถูกเป๊ะแน่นอนนะครับไล่ย้อนหลังเนี่ยนะครับไม่มีใครเอาที่ผิดเยอะๆมาให้ดูนะครับนี่ก็สถิติเผื่อใครชอบสถิติเป็นแบบนี้อาจจะมาใครจะดูแบบซิกแซกมาเหรอช่องไหนที่มาบ่อยไม่มาบ่อยนะครับนี่ช่องไหนมาบ่อยบ้างนะครับถ้าสังเกตนะครับถ้าสังเกตจะให้สังเกตเลยนะครับตัวเลข นี่นะครับ ตั้งแต่ปีหกสี่เนี่ย แถวที่สองเนี่ยมาครั้งเดียวแถวที่สามก็มาครั้งเดียวนะครับ แถวที่สี่ก็มาครั้งเดียวแถวที่ห้าก็มาครั้งเดียวนะครับแถวที่มาบ่อยที่สุดคือแถวที่สี่ เออแถวที่ห้ากับแถวที่หกเนี่ยมาอย่างละครั้งนะครับ แถวที่สอง แถวที่สองแถวที่สามแถวที่ห้าแถวที่หกมาอย่างละครั้งนะครับแถวที่มาบ่อยสุด ก็คือแถวที่สี่กับแถวที่หนึ่งนะครับแถวที่สี่มาแรงอันดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็แถวที่หนึ่งก็มา แรง นะครับตามนี้นี่ มันก็จะมีบางคนก็จะสังเกตนะเอ๊ะแถวที่ไหนแถวไหนนะครับบวกตัวไหนว่ามันจะมาดีกว่ากันนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ งวดนี้นะครับได้ตัวนี้นะครับผมคำนวณแล้วนะไม่ต้องไปมาคิดให้ดู เสียเวลานะครับ งวดนี้นะครับ ได้ตัวนี้เลยงวดแรก สีแดงๆเลยขอให้ออกไม่แดงดีกว่าเดี๋ยวไม่เข้าพวก ไหนล่ะ หกเจ็ด แปด ศูนย์ ศูนย์นะครับ สอง สาม หก เจ็ด แปด นะผมขอทวนก่อนทวนในสูตรก่อนนะครับ เดี๋ยวจะผิดหลัก สูตรไม่ยากหรอกครับถ้าจดถูกหลักนะครับถ้าจดผลถ้าจดผลสลาก มาผิดหลักก็จบนะครับ สามตัวหน้ากับสามตัวท้ายนี่ตัวประเด็นเลยนะครับตัวประเด็นเลย หกบวก เจ็ดสามเจ็ดหกบวกหนึ่ง บวกสี่ บวกเจ็ดโอเค ตรงเป๊ะนะครับ <coughs> เจ็ดเป็นแปด แปดเป็นแปดเป็นศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์สอง สามหก เจ็ดแปดโอเคศูนย์สองสามหกเจ็ดแปด จัดไปเลยครับงวดแรก หนึ่งธันวานะครับเขียนสวยๆครับ อืม หกสี่ หนึ่งธันวาหกสี่นะครับสำหรับหลักร้อยสูตรใหม่นะครับ แถวดีแถวที่เข้าดีที่สุดคือแถวนี้ นี่ครับ เลขหกแล้วก็ลองมาคือเลขศูนย์แถวที่เข้าดีที่สุดนะอ่ามันแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าแถวอื่นจะไม่เข้านะระวังให้ดีนะครับพวกที่หายไปนานๆเนี่ยมันก็อาจจะเข้าก็ได้เช่นพวกนี้นะครับเราเอาไปเทียบกันดูมาเทียบกันทีนี้ผมจะเทียบให้ดูเลยกับพวกนี้นะครับ อ่า นี่ ผมจะเอามาแทนนะครับมาแทนช่องนี้ซึ่งมันหลุดสองงวดติดนะครับหลุดสองงวดติดนี่ผมเอาสูตรนี้เข้าแทนนะครับ สูตรนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สูตรแล้วก็สูตรเก่านี่ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเขียนเขียนจะเขียนเป็นสีแดงนะครับศูนย์ สอง สาม หก เจ็ด แปดเพราะว่าเป็นสูตรใหม่นะครับ อ่าศูนย์ สอง สาม หก เจ็ด แปด นี่สูตรเก่านะครับใช้มาก่อนหน้านี้ใช้มาตั้งแต่วันที่สิบหกกันยานะครับเห็นไหมครับใช้มาวันที่สิบหกกันยามันเข้าตลอดนะครับสองสูตรนี้นะครับมันมาตายสูตรนี้สอง สองงวดนะครับนี่มันก็เลยไม่เข้าเนี่ยมันเข้าตัวรอง นะครับมันเข้าตัวรองเนาะอืม สูตรนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ ตามที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับผมจะลองเทียบ นะครับ เทียบสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองให้ดูนะครับ มีศูนย์นะครับ สอง สาม ศูนย์ สอง สาม หกไม่มีเจ็ด ศูนย์ สอง สาม เจ็ด มีสี่ตัวนะครับ นี่ สองศูนย์นี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปีหกสี่ยังไม่พลาดมันชนกันอยู่ที่ศูนย์ สอง สาม เจ็ดนะครับศูนย์ สอง สาม เจ็ดอ่า <coughs> เดี๋ยวสูตรเก่าเนี่ยที่หลุดสองงวดเนี่ยก็มี เอฟ ซี นะครับหลายคนเหมือนกันว่าลองเอามาดูหน่อยแอดมันไม่น่าจะหลุดสองมันไม่น่าจะหลุดเกินสองงวดนะเดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะครับเพราะว่าเป็นเลขหกตัวมันก็มีโอกาสเข้านะครับและก็มีโอกาสหลุดเหมือนกันนะครับเข้าใจตามนี้นะครับประกบเลยนะครับสามสูตรนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับ เลขศูนย์มี กี่สูตรสามสูตรนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับเลขสองไอ้เลขหนึ่ง เลขหนึ่งมีหนึ่งสูตรนะครับเลขสอง มีสองสูตรเลขสาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามนะครับ ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง สอง สามอ่า แล้วก็เลขสี่ ไม่มีนะครับเลขห้า เลขห้าไม่มีเลย นะครับเลขหก สองสูตรนะครับเลขเจ็ด หนึ่ง สอง สามนะครับเลขแปด หนึ่ง สองเลขเก้า หนึ่ง สองนะครับ นี่ถ้าจะใช้ในงวดนี้นะครับที่เดินจริงแบบไม่พลาดทั้งสามสูตรก็จะเป็นตัวนี้นะครับ มีศูนย์ มีสาม มีเจ็ดนะครับ ศูนย์ สาม เจ็ดนะครับ ศูนย์ สาม เจ็ด อ่า ศูนย์ สาม เจ็ดใช่ไหมทีนี้มาดู ถ้านะครับ เขียนก่อน เขียนไว้ก่อน ถ้าเราจะใช้ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ x x สาม x x เจ็ด x x x แทนค่าตัวไหนก็ได้มาจับใส่เองนะครับ ศูนย์ สาม เจ็ด หนึ่งทอคอนะครับหกสี่นะครับ นี่กระดาษแผ่นเก่าเป็นลายเหมือนสักยันต์เลยนะครับ ศูนย์ สาม เจ็ด <coughs> ตัวรองเดี๋ยวดูก่อนตัวรองมีตัวไหนบ้าง เผื่อมันเป็นเหมือนงวดเมื่อกี้ งวดเมื่อกี้เข้าตัวรองเลขเจ็ดนะครับนี่เห็นไหมนะครับ ตัวรองก็จะมีสอง หก แปด เก้า สอง หก แปด เก้ามีสามตัวนะครับตัวรองมีสอง หก แปด สอง หก แปด เก้า สี่ตัวดิ มีสี่ตัว ห้า หก เจ็ด อ่า สอง หก แปด เก้านะครับทีนี้ สูตรที่มันหลุดสองงวดนะครับ สูตรที่มันหลุดสองงวด เดี๋ยวจะเอาให้ดูครับ นี่ครับสูตรที่มันหลุดสองงวดสำหรับหลักร้อยนะครับ สูตรนี้ ผมรันมาตั้งแต่สองพฤษภานะครับ นี่เห็นไหมครับ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่งวดสิบหกธันวาไอ้สิบหกพฤศจิกามันหลุดนะครับงวดนี้มันได้ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สองนะครับ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สอง นะครับ มีเลขหกครับ เขียนเลขหกไปหนึ่งตัว เจ็ดครับ แปด เก้า ศูนย์ สอง เพิ่มกำลังเลขเจ็ดขึ้นมาอีกหนึ่งตัวครับ ใช่ไหม เออ เลขเจ็ดกับเลขศูนย์นะครับ นี่ ถ้ารวมกันทั้งหมดนะครับ สี่ รวมกันทั้งหมดจะเป็นสี่สูตรนะครับ รวมกันทั้งหมดจะเป็นสี่สูตรนะครับ เลขตอนนี้เลขเจ็ด นี่ เลขศูนย์กับเลขเจ็ดนะครับ เลขศูนย์กับเลขเจ็ด เด่นสุดนะครับ แล้วตัวรองลงมาก็จะเริ่มชัดเจนขึ้นนะครับ ตัวรองก็จะน้อยลง ตัวรองก็จะเป็นสาม เอ้ย สอง สาม เออ มันจะมาขย้อนมาตัวรอง เพราะว่ามันมี สามก็มา เพิ่มเข้ามาก็คือเลขสองนะครับ เลขหก เลขแปด เลขเก้า นะครับ สี่กับห้านี่ยังไม่โผล่มาเลยนะครับ ขนาดสี่สูตรยังไม่โผล่สี่กับห้าเลยไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่า มันอาจจะมาตรงไม่โผล่ก็ได้ แต่มันก็เป็นไปได้ยากนะครับ ทั้งหมดสี่สูตร เออ สี่สูตร เลขสูตรตั้งสูตรละหกตัว มันยังไม่มีสี่กับห้าเลยนะครับ มันอาจจะโผล่มาก็ได้นะครับ ฝากไว้พิจารณาก็แล้วกัน ถ้าใครชอบนะครับ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวจะลงในส่วนของเลขดับต่อไปนะครับ เลขดับต่อไป ตอนนี้ก็พิกัดเด่นก็คือศูนย์กับเจ็ดนะครับ สำหรับหลักร้อย ไม่รู้ว่าจะมาคู่หรือคี่แล้วทีนี้นะครับ แต่ทั้งสามตัวนี้มันก็มาในส่วนทางคี่นะครับ ถ้าเป็นคู่ก็อาจจะมาตัวนี้นะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะมาคี่นะ นะครับ น่าจะมาคี่ ไม่รู้นะครับ อาจจะดับเจ็ดแล้วก็มาเจ็ดอีกเหมือนเดิมก็ได้นะครับ เดี๋ยวรอดูเลขดับ เออ ถ้ามันจริงก็ถ้ามันดับกลายเป็นเด่นเนี่ย เราก็เลือกเป็นเด่นไปเลยครับ มันจะมายาวได้ขนาดไหน มันไม่ได้บังคับว่าเราจะต้องเชื่อว่ามันเป็นดับตลอด ดับเป็นเด่นเราก็ใส่มันเป็นเด่นเลย เพราะว่าผมคำนวณเหมือนเดิมนะครับ สูตรเดิมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลักร้อยเอาแค่นี้นะครับ จบสำหรับหลักร้อย แล้วจะเอามาตัด เอามาให้ดูในส่วนของเลขดับ ใครชอบเลขดับก็นำไปเปรียบเทียบกับที่ตัวเองชอบได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะครับผม สวัสดีครับ